แม่อันนี้คือน้ำอะไรเนี่ยสีม่วง
อันนี้น้ำผึ้งมะนาวอัญชันค่ะ
อัญชัน
ใช่
โอ้ไม่เคยเห็น
ใช่ อันนี้เป็นชาไทย
อันนี้เป็นชาไทย
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นชาเขียว
เป็นชาเขียว โอ้แต่ทุกอย่างผสมด้วยน้ำผึ้งหมดเลย
ใช่ค่ะ จะมีน้ำผึ้งเป็นส่วนผสมทุกตัว ก็จะ topping topping ด้วยรังผึ้ง
โอ้อย่างนี้เลย
แบบนี้เลยค่ะรัง
นี่ได้ลังไว้ด้วย
รังผึ้งนี้จะทานได้นะคะ
อันนี้แม่ขายแก้วเท่าไหร่ครับเนี่ย
แก้วละหกสิบบาทค่ะแก้วใหญ่
แก้วละหกสิบบาท โอ้แก้วเบอเริ่มเลย
ใช่ค่ะ ใหญ่ยาวเลยหกสิบบาท
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
ใช่ค่ะ ทั้งใหญ่
เอ้ยชอบใหญ่ยาวมาทางนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
นี่เดี๋ยวขอดูใกล้ๆหน่อย นี่ อันนี้คือ
อันนี้น้ำผึ้งมะนาวชาเขียว
ชาเขียวนะครับ อันนี้
อันนี้เป็นน้ำผึ้งมะนาวชาไทย
น้ำผึ้งมะนาวชาไทยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่ง
อันนี้เป็นน้ำผึ้งมะนาวอัญชันค่ะ
น้ำผึ้งมะนาวอัญชันนะครับ ถ้าเกิดเป็นเป็นยกลังอย่างข้างหลังแม่เนี่ยแม่คิดยังไงน่ะ
จะมีแล้วแต่ราคาเล็กใหญ่ค่ะ เริ่มประมาณลังละร้อยกว่าบาท
เริ่มประมาณลังละร้อยกว่าบาท
ใช่
นะครับ
ใช่
ถ้าเกิดใครชอบแบบยกลังก็ได้นะครับ
ยกลังไปเลย
หรือใครแบบพร้อมทานก็แบบนี้เลย่
ใช น้ำผึ้งมะนาวโซดา
นะครับ เออนะครับ เดี๋ยวนะพิกัดตอนนี้เราอยู่ที่ อ่าเซ็นทรัลอุดร
เซ็นทรัลอุดรค่ะ
นะครับ งานมีตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ถึง
พฤษภาถึงวันที่วันที่ห้า
ห้ามิถุนา
นะคะ
วันที่ห้ามิถุนายนนะครับ ก็พี่น้องแถวอุดรก็ไปเวียนมาอุดหนุนกันได้หรือ
ใช่ มาได้เลยค่ะ ใหญ่ยาว
พี่น้องขอนแก่นอ่าขอนแก่นหนองคายเนาะ
ใช่
สปปลาวนะครับ ก็แวะเวียนมาลองชิมกันได้
ใหญ่ยาวเลยค่ะ ร้านนี้ใหญ่ยาวเท่านั้น
เน้นใหญ่ยาวเท่านั้นนะครับ อีกราคาอีกทีนะแม่
ราคาแก้วใหญ่หกสิบบาทค่ะ จะมีท็อปปิ้งรังผึ้งทานได้ด้วย
ก็คือไซส์นี้เลยหกสิบบาท
ใช่ค่ะไซส์นี้เลย
แก้วเล็กสี่สิบ
แก้วเล็กมีสี่สิบด้วย
มีเป็นไซส์เล็กครับเป็นไซส์จะเป็นไซส์
มีเล็กค่ะ
อ๋อเป็นไซส์แบบนี้
ประมาณ
ส่วนมากลูกค้ จะสั่งแต่แก้วใหญ่
ดังเพราะว่าอันนั้นจะมีท็อปปิ้งรังผึ้งให้ด้วยครับ
ใช่
อ๋อถ้าเป็นแก้วใหญ่จะมีท็อปปิ้งรังผึ้งให้ด้วย
ใช่ครับ
ใหญ่ยาวเลย
นี่ใหญ่ยาวนะครับ โอเค คลิปนี้ขอบคุณคุณแม่นะครับ
ขอบคุณมากค่ะแก้วใหญ่
อ่ะเดี๋ยวดูก่อนดูก่อน ดูดูดั้งเดิมก่อน ขออีกดู ขอดูอีกหน่อย
อันอันนี้มาเก็บก่อน
อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้อันนี้แถมแถมแถมท้ายคลิป
เป็นน้ำผึ้งมะนาวอ่าดั้งเดิม
อันนี้ อันนี้เป็นแบบดั้งเดิม
ใช่
ดั้งเดิมคือ
original
original เลย สูตรต้นตำรับ
สูตรต้นตำรับดั้งเดิม จะมีรังผึ้งอย่างนี้ทุกรังค่ะ ทุกแก้วทุกแก้วเลยค่ะ
ทุกแก้ว
จะมีรังผึ้งทุกแก้ว
นี่
อันนี้เป็น original
เป็น original นะครับ
ดั้งเดิม แบบนี้เลย
นี่นะ ครับ เอาให้ลูกค้าก่อนลูกค้าคอแห้งแล้ว
อันนี้ให้พี่แบบ
เอ้นะครับ ก็อันนี้ราคาตามนี้โอ้ลืมถามแม่เลยแล้วถ้าเป็นเป็นขวดอ่ะ
เออถ้าเป็นขวดก็จะมีเป็นน้ำผึ้งขวดใหญ่เป็นผึ้งหลวง ขวดละสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ
เท่าไหร่นะ
ขวดละสามร้อยห้าสิบ
ขวดละสามร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะ เป็นน้ำผึ้งขวดใหญ่เลยสามร้อยห้าสิบ
นะครับ แล้วถ้าเกิดเป็นขวดแบบนี้
ถ้าอย่างนี้เป็นน้ำผึ้งมะนาว
เดิมเล็กหนึ่ง
ถ้าอย่างนี้เป็นน้ำผึ้งมะนาวค่ะสามขวดหนึ่งร้อยบาท
อ่า ครับ สามขวดหนึ่งร้อยบาท
ใช่เป็นน้ำผึ้งมะนาวไม่โซดา
ไม่โซดานะครับ
อันนี้สามสามขวด
อยากถ้าก็ซื้อก็คือว่าซื้อแบบเนี้ยไปแล้วไปเติมโซดาเองก็ได้
เล็กเดิมหนึ่งใหญ่เดิมสอง
ไปเติมได้ค่ะ
นะครับ
เอาไปเติม
แม่แม่มีส่งไหม
จ้ะ
มีมีมีแบบส่งส่งไปรษณีย์อะไรพวกนี้ไหม
เปลี่ยนเป็นแก้วใหญ่สาม
มีค่ะ ส่งเคอรี่ส่งไปรษณีย์ได้เลย
ได้เลยสั่งยังไงครับแม่
จะมีเบอร์ค่ะ มีเบอร์ที่ข้างขวด
อ่าแม่ยกเบอร์นี่แคปเอานะเบอร์ตามนี้นะครับ
ใช่
นี่ให้ดูใกล้ๆ
มีก็ที่ที่ป้ายก็มีค่ะพี่
อ๋อนี่เนี่ยตามนี้ตามนี้นะ โอเค คลิปนี้ขอบคุณแม่นะครับ ครับ